นี่คือเรื่องราวของ Nikke ที่มีชื่อว่ามาเซียนา เธอคือ Nikke ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาจารย์โดยเฉพาะ และตัวเธอก็ยังทุ่มเทให้กับหน้าที่นี้อย่างเต็มกำลัง และนี่คือเนื้อเรื่องของ game Nikke ครับ วันวุ่นๆวัยรุ่นใกล้สอบ เนื้อเรื่องครับปูมาตอนที่นักเรียนแล้วก็คุณครูห้องพีนะกำลังจะถ่ายรูปรวมกันครับ ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นแนะนำตัวละครเบื้องต้นด้วย ก็จะมีมาเซียนาครับที่เป็นคุณแม่ดูแลลูกๆ แล้วก็มีน้องไล น้องไอ แล้วก็ชวัยครับ จากที่ดูแล้วทุกคนในห้องก็เข้ากันดีนะ รักกันดีด้วย อีกเหตุผลที่บ่งบอกครับก็คือในตอนที่ถ่ายรูปอะหน้าของมาเซียนาเครียดๆครับ เด็กๆก็เป็นห่วงว่าคุณแม่จะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่จารย์แม่บอกน้องๆว่าไม่เป็นอะไรไม่ต้องห่วง หลังจากเสร็จทุกอย่างครับ นักเรียนก็แยกย้ายกันไปพัก ในโรงเรียนตอนกลางคืน มีเสียงกดแป้นพิมพ์ดังขึ้น เนื้อหาหน้ากระดาษนั้นคือจดหมายเชิญตัวเราไป เป็นผู้คุมสอบให้กับโรงเรียนอาชีวะ เอ็ม เอ็ม อาร์ และเป็นสักขีพยานให้กับความสำเร็จของนักเรียนทุกคนที่จบการศึกษา และคนที่เขียนจดหมายนั้นครับ เหมือนว่าจะหวังมากๆให้เราต้องไปให้ได้ เราครับที่ได้จดหมายเชิญก็บอกน้องๆครับ แต่ว่าข้อมูลที่ได้มาคือคืองี้ จากปากของเอนิสครับ ไอโรงเรียนเนี่ยมันมีสปอนเซอร์อยู่เว้ย ซึ่งมันคือบริษัทของมิสลิสชูเอินอ่ะมันก็เป็นผู้บริหารอยู่ในโรงเรียนนั้นด้วย แต่มีข่าวลือไปปลายมาว่ามันจะสร้างเด็กให้ออกมาเป็นทีมเมทริกซ์ วี สอง เว้ย แต่ก็เป็นแค่ข่าวลือนะ ยังไงก็ตามครับ น้องๆก็สนับสนุนเราให้ไปมากๆเลย ถึงขนาดมีคำเชิญขนาดนี้ ในฝ่ายนั้นครับก็ต้องให้ความสำคัญกับเรามากแน่ๆ แต่แล้วครับมันสอบเกี่ยวกับอะไรวะ ไอเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะเขียนมาแค่ว่าเชิญเราไปอ่ะ อ่า มาถึงจุดนี้ครับก็เริ่มหวั่นๆแล้ว เพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะ ในเมื่อไม่รู้ครับลาฟีก็ถามเราเพื่อความแน่ใจว่าผบจะไปจริงดิ ไอเราครับก็เป็นคนดีปฏิเสธไปก็เสียมารยาทอีกแล้วเนาะ แล้วอีกอย่างอยู่นั่นมันก็เป็นโรงเรียนด้วยคงไม่มีใครแปลกๆโผล่มาหรอกมั้ง เราครับได้ไปตามที่นัดเอาไว้ อยู่ๆก็มีกลุ่มคนใส่ชุดคลุมสีดำออกมา แล้วล้อมตัวเราไว้ หนึ่งในนั้นครับเหมือนว่าจะเป็นผู้นำของลัทธิ ได้กล่าวสรรเสริญเราเปรียบดังพระเจ้า เขาบอกว่าที่เรามาที่นี่เป็นสัญญาณอันดี เพราะพวกเธอจะได้สอบผ่านอะเหี้ยอะไรเนี่ย เราก็มองกลับไปที่ป้ายครับ เอ้ย แม่งก็ป้ายโรงเรียนนี่หว่า กูไม่ได้มาผิดที่นี่ เสียงสรรเสริญครับก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนคนรอบข้างมันสนใจเราแล้ว ไอเราก็เป็นคนขี้อายซะด้วยสิ ก็เลยขอตัวออกมาก่อนนะครับ แต่แล้วครับอยู่ๆก็มีคนมากอดเราจากทางด้านหลัง อะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้ครับดันหลังเราไว้ นั่นก็คือเทียแล้วก็นากานั่นเอง เหมือนว่าน้องๆครับจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะมา แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาด้วยเหตุผลอะไร ก็เลยถามเราเลยแหละ เราก็บอกน้องไปครับว่ามาคุมสอบอะด้วยความที่ว่าวันนี้ครับเป็นวันสอบ ก็เลยวุ่นวายกันมากๆครับ พวกน้องๆเองก็เพิ่งสอบเสร็จเหมือนกัน อยู่ๆครับมาเซน่าก็วิ่งแหวกฝูงชนมาหาเรา เธอบอกว่าพอดียุ่งมากก็เลยไม่ได้มายืนรอ แต่คุยธุระตรงนี้ก็คงจะไม่เหมาะ เลยเชิญเราไปห้องประชุมครับ เราก็บอกลากับนากะแล้วก็เทีย ไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ พอมาถึงครับ มาเซียนาจะบอกเราว่าการสอบภาคทฤษฎีจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ ส่วนภาคปฏิบัติจะเริ่มในวันถัดไป ภาคทฤษฎีก็คือวัดว่า Nikke คนนั้นน่ะสามารถช่วยเหลือผู้บัญชาการของตัวเองได้มากแค่ไหน ส่วนภาคปฏิบัติก็ตรงตัวเลยสู้กับแรปเจอร์นั่นแหละ ผมก็มองกลับไปครับในอดีต เจ๊อิงกิเคยพูดกับเราว่าไงนะ
驚くほどだ。
そうか。
最悪だ。実戦だったら一瞬で全滅しただろうな。
ほう。本当に驚くべき結果だな。
โอเคคงจะคุมสอบได้อยู่มั้ง ไอเราครับที่โดนเชิญมาก็เพื่อเป็นตัวแทนให้กับผู้บัญชาการหลายคนด้วย ว่า Nikke คนนั้นอ่ะเหมาะสมหรือเปล่า ด้วยความที่เราครับเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะมากบนพื้นผิว แต่สภาพจริงก็คือ เออผมที่รอดมาได้อะเพราะว่าน้องๆช่วยครับ แล้วผมก็มีดวงด้วยอะครับ <laughs> ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ มาเซียน่าบอกว่าวันนี้ครับไม่ต้องทำอะไรละ ให้ไปพักผ่อนที่ห้องได้เลย ไม่ก็ออกไปคุยกับเด็กนักเรียนก็ได้ แต่มาเซียน่าเตือนว่าบางทีนักเรียนที่เรารู้จักอาจจะทำตัวแปลกๆหน่อย เดี๋ยวพอออกไปคงจะเห็นเองละมั้ง ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่โถงทางเดิน ไลครับผู้อายุน้อยร้อยมีมก็โผล่มา อ๋อ แล้วก็ในโรงเรียนนี้นะครับ จะเรียกตัวเราว่าอาจารย์นะ น้องถามว่าไม่เห็นเข้าใจเลย จะสอบไปทำไม ภาคปฏิบัติอ่ะหนูพอเข้าใจอยู่นะ แต่ไอ้ข้อเขียนเนี่ยทำไปทำไม แน่นอนครับว่าเราจะตอบในฐานะคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เราตอบน้องว่า เออ จริง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไปทำไม เหมือนว่าตอบแบบนี้ครับ คุณแม่จะไม่ปลื้ม มาเซียน่าครับก็ตอบแทนเราว่า ยิ่ง Nikke ฉลาดมากเท่าไหร่ก็มีเปอร์เซ็นต์ในความสำเร็จมากเท่านั้นนะหนูไร เออ ไม่เห็นจะจริงอ่ะ หนูก็เห็น Nikke หลายคนนะที่มีสมองไว้แค่คั่นหูอ่ะ ยกตัวอย่างก็ไอ้สองตัวเนี่ย เพราะงั้นหนูไม่ขอสอบข้อเขียนนะ แต่คุณแม่ครับก็ยื่นคำขาดว่ายังไงก็ต้องสอบ เธออยากตามคนอื่นไม่ทันหรือไง สุดท้ายครับ ตามภาษาเด็กอะนะ ที่โดนคุณแม่ดุก็ร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีไปละ หนูส่งแล้วครับ กว่าจะสอบเสร็จก็วุ่นวายน่าดู เอาจริงๆไหม ต่อจากนี้ก็มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ คนแรกเลยชวัย ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ คนนี้ครับมาสายมูเลย น้องบอกว่าให้เดินชิดขวาแล้วจะสอบผ่าน ไอครับ เครียดมากจนหยุดคอเท้าไม่ได้ นักเรียนบางคนครับก็วิ่งแก้บน บางคนก็ทำนายดวงตัวเอง พอจะสอบครับทุกคนก็บ้ากันไปหมด มาเซียน่าบอกว่าเนี่ยเรื่องปกติอยู่แล้ว พอจะสอบข้อเขียนทีไรก็เป็นแบบเนี้ย ตอนนี้ครับมาเซียน่าก็มาส่งเราถึงห้องพักแล้วนะ เราก็ได้บอกลากับเธอตรงนั้นครับ ตัวเราที่เหนื่อยมากๆก็หลับไป เหมือนว่าไอ้การที่เรานอนเร็วเกินไปครับ จะทำให้ตัวเองตื่นมากลางดึก มันนอนไม่หลับอ่ะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจครับออกไปเดินเพื่อให้ตัวเองเหนื่อย ก็วังเวงครับ ตามภาษาคอนเซปต์โรงเรียนตอนกลางคืน อยู่ๆครับเราได้เจอกับเอเธอร์ที่เดินมา เธอเป็นนักวิจัยของที่นี่ครับ ก็เลยได้อยู่จนดึกหน่อย และเธอก็ยังบอกอีกว่า เธอนี่แหละครับเป็นคนที่ออกข้อสอบด้วย เราเลยถามเธอครับ งั้นเธอก็ได้คุมสอบด้วยใช่ปะ เธอบอกว่าคนคุมสอบครับจะเป็นแค่ผู้บัญชาการเท่านั้น เธอไม่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ นอกจากนี้ครับ เธอและคนอื่นที่ถูกสร้างขึ้นมา อย่างมาเซียนาก็มีหน้าที่แค่สอนนักเรียนตามหลักสูตรที่เขากำหนดมาให้ เราก็แปลกใจครับว่าทางที่ดีอ่ะมันควรจะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปเป็นคนออกข้อสอบหรือไม่ก็เป็นคนออกหลักสูตรปะ มันต้องให้คนที่คลุกคลีจริงๆเว้ยมาทำอ่ะ แต่เอเธอร์บอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะว่าทางคนใหญ่คนโตเขาว่ากันมาเงี้ย อ๋อ อีกอย่างก็ดูนู่นดิ เหมือนว่าจะมีนักเรียนกับคุณครูโต้รุ่งนะวันเนี้ย เรามองไปตามที่เธอชี้ครับ ก็เจอกับชวัย แล้วก็มาเซียนาอยู่ ตามภาษาคนใกล้สอบครับ ก็เครียดแหละ ชวัยก็เลยมาขอคำปรึกษาจากมาเซียนา แล้วก็มาเซียนาก็ปลอบเธอด้วย จากนั้นครับทั้งสองก็เดินไปเพื่อเข้าที่พัก เอเธอร์ก็บอกว่ามาเซียนาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นครูโดยเฉพาะ อีกอย่างเดิมทีเธอก็เป็นคนขยันมากอยู่แล้ว นายก็ควรทำตัวแบบเธอเหมือนกันนะ ไปพักไป พรุ่งนี้จะได้สดชื่น ในวันต่อมาครับ ก็เป็นเช้าอันสดใส แต่คงจะไม่ดีต่อใจนักเรียนเท่าไหร่ เราก็ปลอบน้องๆครับว่า ไม่เป็นไรนะทุกคน การสอบอะมันก็ใช้ดวงล้วนๆนั่นแหละ จากนั้นครับมาเซียนาก็มา แล้วก็บอกให้ทุกคนประจำที่ ดูจากหน้าน้องๆแล้วครับ ก็เหมือนว่ากำลังจะตุยกันเลย และในเวลานั้นการสอบก็เริ่มขึ้น นักเรียนส่วนมากครับ เวลาสอบก็จะมีอยู่สามประเภทใหญ่ๆ หนึ่งครับ คนที่ไม่ได้อ่านอะไรมาเลย แล้วก็ตายเอาดาบหน้า สองครับ คนที่อ่านอะไรมาเหมือนกัน แต่ก็มาตายเอาดาบหน้าเหมือนกัน และสุดท้ายครับ กูไม่เอาอะไรละ ไม่นานครับ ออดก็ดังขึ้น เป็นสัญญาณว่าการสอบข้อเขียนนั้นสิ้นสุดลง หลังสอบเสร็จครับ เราก็ได้ไปคุยกับมาเซียนา เธอจะแจ้งเราว่าตัวเราครับจะเป็นผู้บัญชาการให้กับนักเรียนห้องพี แล้วก็เป็นคนคุมสอบด้วย ซึ่งสถานที่สอบก็คือพื้นผิวครับ แล้วก็สู้กับแรปเจอร์จริงๆ เราก็ตกใจครับ นี่คิดจะทำอะไรเนี่ย ถ้าเกิดมันเกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงขึ้นอ่ะ แล้วอีกอย่างคือพวกเธอเป็นแค่นักเรียนเองนะ มาเซียนาบอกว่าการทดสอบนี้จะวัดว่าพวกเธอนั้นมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน เดิมทีแล้วครับ ที่จัดตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนา Nikke ให้เก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่ง และการดูผลลัพธ์ที่แน่ชัด มันจำเป็นต้องสอบในสถานที่จริง ถ้าหากเกิดอะไรที่มันไม่คาดคิดขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของ Nikke ที่ต้องปรับตัวแล้วก็เอาชนะมัน ถ้าพวกเธอทำไม่ได้ก็แค่ตายเท่านั้น พูดอย่างกับว่านักเรียนเป็นหนูทดลอง ว่าหลักสูตรที่เรียนมามันได้ผลหรือเปล่า ซึ่งมาเซียนาเองครับ ก็รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดี แต่เธอบอกว่าครั้งนี้มันต่างออกไป วงเล็บว่าครั้งนี้ครั้งเดียว พวกเราจะสอบในห้องจำลอง เพราะมีคนสนใจเข้าชมการสอบนี้ และขอเดาครับว่าครั้งหน้าก็เป็นพื้นผิวเหมือนเดิม มาเซียนาครับไม่ได้ปฏิเสธแสดงว่า อืม ใช่ เธอบอกว่าไอ้หลักสูตรเนี่ยมันโดนกำหนดมาจาก เอ็ม เอ็ม อาร์ แน่นอนว่าเธอไม่อยากให้นักเรียนไปหรอกครับ เธอไม่โอเค อีกอย่างครับ นอกจากเรื่องเนี่ยก็มีอีกหลายเรื่องเว้ยที่เธอไม่เห็นด้วย เธออยากจะต่อต้านทุกอย่างที่นี่ด้วยซ้ำ เราครับได้ไปหากับนักเรียนห้องพี แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนหายไปคนนึงครับ เธอชื่อว่าเทอเซล่า น้องๆบอกว่าเหมือนเธอจะเครียดจากการสอบข้อเขียนครับ ตอนนี้คงจะอยู่คนเดียว ทุกคนคาดการณ์ว่าเดี๋ยวเธอคงจะกลับมาเร็วๆนี้แหละ มาเซียนาก็เลยแจ้งกับนักเรียนเลย ว่าการสอบครั้งนี้ครับจะเป็นห้องจำลอง แล้วก็ผู้บัญชาการก็จะเป็นคนสั่งการพวกเธอ แล้วก็เป็นคนคุมสอบด้วย แต่ถึงจะเป็นห้องจำลองก็อย่าประมาท ยังไงแรปเจอร์ตัวนั้นมันก็เคลื่อนที่ได้ พอเธอแจ้งเสร็จครับมาเซียนาก็ออกไป เราเห็นน้องๆครับ ดูสบายๆก็เลยถามว่าไม่กังวลกับการสอบบ้างเหรอ ไอบอกว่าพวกเธอชินแล้วครับ เดิมทีพวกเธอก็ไปสอบที่พื้นผิวบ่อยๆ อีกอย่างครั้งนี้ก็เป็นห้องจำลองก็เลยชิลไปใหญ่อะนะ แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือมีเราครับคอยสั่งการ เพราะคนที่มีความสามารถในการสั่งสูงก็จะทำให้คะแนนของพวกน้องๆออกมาดีด้วย ปกติครับเขาจะเอาผู้บัญชาการหน้าใหม่ที่บางคนก็ไม่เคยไปพื้นผิวเลยมาสั่ง ด้วยความที่ว่าระหว่างการสอบครับ ก็มีโอกาสที่ผู้บัญชาการจะตุยได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีประสบการณ์ครับก็เลยไม่ค่อยมายุ่งกับเรื่องนี้มาก เพราะจะเอาตัวมาเสี่ยงมันก็นั่นแหละเปล่าประโยชน์นะ น้องๆก็เลยสงสัยเหมือนกันครับว่าใครมันหมั่นไส้เราถึงขนาดส่งคำเชิญมาวะ ในวันต่อมาครับเราก็ได้ไปห้องจำลองอะนะ แต่น้องๆก็แจ้งว่าจานเธอเซล่ายังไม่มาเลยจานเมื่อวานน่ะนางก็อยู่ห้องนะน้องไรบอกนางก็คุมโปงอยู่อะก็เลยไม่อยากไปกวนไรก็เลยเขียนโน้ตไว้ว่าเปลี่ยนที่สอบแล้วก็ทิ้งไว้นั่นน่ะไม่รู้ว่าตอนนี้นางอยู่ไหนแล้วแต่ที่แน่ๆครับตอนนี้คือใกล้เวลาสอบแล้วและแล้วครับก็มีสัญญาณเตือนเกิดขึ้นมีประกาศว่าไฟไหม้ครับตอนแรกเหมือนว่าจะให้นักเรียนอพยพแต่ก็ดันเปลี่ยนประกาศครับให้ทุกคนอยู่ในห้องแทนซึ่งมันผิดกับหลักปฏิบัติมากเว้ยมาเซียนาเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วแต่ตอนนี้ครับต้องออกไปตามหาตัวเทอร์เซล่าก่อนนะมาเซียนาครับบอกว่าเดี๋ยวเธอจะไปคนเดียวเองแล้วก็ฝากเด็กๆไว้กับเราถ้าเกิดเธอมาไม่ทันก็ให้พาตัวนักเรียนครับเข้าไปสอบได้เลยจากนั้นเธอก็วิ่งออกไปแต่เด็กๆครับเป็นห่วงคุณแม่มากก็เลยบอกให้เราขับตามเธอไปไลบอกว่าเดี๋ยวจะถ่วงเวลาสอบให้จนกว่าพวกเราจะกลับมาแล้วก็ให้มารุมาด้วยครับเพื่อช่วยในการตามหาตัวมาเซียนา เราก็ตามมารุมาครับจนเจอกับมาเซียนาที่อยู่หน้าโกดังข้างๆนั้นครับเป็นตึกที่โดนไฟเผานะโชคดีที่ไหม้นิดนึงเราครับได้ไปสมทบกับมาเซียนาเพื่อช่วยตามหาแล้วก็ได้ถามเธอครับว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าตัวของเธอเซล่าอยู่ไหนนางบอกว่ารู้ครับแต่ใช้คำว่าอาจจะนะเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการวางเพลิงนั้นก็เป็นตัวของเธอเซียนาเองที่เป็นคนทำคงจะทำขึ้นเพื่อหยุดการสอบเพราะว่าจากที่ฟังประกาศแล้วอ่ะปกติมันต้องอพยพนักเรียนก่อนใช่ป่ะแต่ด้วยความที่ว่าวันเนี้ยมีคนเข้ามาชมการสอบเยอะก็เลยจำเป็นที่จะต้องสอบต่อตัวของเธอเซียนาเองครับก็ไม่อยากให้เพื่อนมามีเอี่ยวด้วยก็เลยปลีกตัวออกมาและคาดการณ์ก็คือตอนนี้ครับเธออยู่ในที่ที่เธอเกลียดที่สุด ซึ่งนั่นก็คือลิฟท์ที่ใช้ในการส่งไปพื้นผิว เราครับเปิดประตูลิฟต์เข้าไปแล้วก็เจอกับ Nikke รุ่นผลิตจำนวนมากคนหนึ่ง เธอคือเทอร์เซล่าที่ปลอมตัวเป็น Nikke รุ่นผลิตจำนวนมากครับ เหมือนว่าตัวของมาเซียนาครับจะจำเธอได้ดี เหตุผลที่เทอร์เซล่าทำแบบนี้ เพราะเธอสอบข้อเขียนตกครับ และเธอคาดการณ์ว่าการสอบภาคปฏิบัติของเธอก็น่าจะตกเหมือนกัน เธอเลยไม่อยากสอบ แต่ปัญหานั้นครับมันไม่ได้อยู่แค่นั้นน่ะ แน่นอนว่าทางสถาบันพูดตลอดว่าคนที่สอบตกก็มีโอกาสเริ่มใหม่เสมอ แต่สังเกตหรือเปล่าว่าทุกครั้งที่มีการสอบทุกคนจะทำตัวแปลกๆกันหมด เพราะว่าถ้าสอบตกไปแล้ว การเริ่มใหม่คือการรีเซ็ตความทรงจำของนักเรียนแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างภายนอกให้อดีตเพื่อนๆจำไม่ได้ ทุกอย่างที่เคยทำมาจะเริ่มใหม่หมด แต่ว่าก็มีโควต้าอยู่แค่สามครั้ง ถ้ายังไม่ผ่านอีก จะถูกจับไปที่ห้องวิจัย และจะไม่ได้กลับมาอีกเลย พวกนั้นจะทดลองทุกอย่างที่มีประโยชน์ ทั้งให้ลองยา ทำให้อยู่ในสภาพกึ่งเป็นกึ่งตายเพื่อวิจัย ตัวเธอเซล่าเองคาดการณ์ว่าตัวเธอน่าจะเหลือแค่โควต้าสุดท้าย เธอเลยมาที่นี่เพื่อจบชีวิตตัวเองด้วยการระเบิดลิฟต์ เพราะไม่อยากอยู่ในห้องวิจัยที่เหมือนกับนรก แล้วก็ไล่พวกเราออกจากที่นี่ครับเพื่อความปลอดภัย ผมดูจากสีหน้าของมาเซียนาครับ เหมือนว่าเรื่องที่เธอบอกมาจะเป็นเรื่องจริง ในตอนนั้นเองเธอเซียนาก็กำลังจะจุดระเบิด แน่นอนว่าตัวผู้ที่เป็นอาจารย์นั้นอยากเข้าไปช่วยลูกศิษย์เราครับ จึงสนับสนุนให้ตัวเธอนั้นทำในสิ่งที่อาจารย์ควรจะทำ มาเซียนาได้ยิงปืนใส่มือเทอร์เซล่าที่ถือรีโมทอยู่จนหลุดออก จากนั้นครับ เธอก็ยิงไปที่ระเบิดที่ติดอยู่บนเพดานลิฟต์ ต่อจากนี้คือหน้าที่ในฐานะของอาจารย์ ในเมื่อเธอเดินในเส้นทางที่ผิด ก็เป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องแนะนำเธอ แล้วก็ไม่คิดว่าการที่เธอระเบิดลิฟต์จบชีวิตตัวเองนั้นจะเป็นทางออกหรอก เธอพูดถูกอยู่หลายเรื่อง แน่นอนว่าตัวอาจารย์ไปสอบแทนพวกเธอก็ไม่ได้ โดนลบความทรงจำแทนนักเรียนที่สอบตกก็ยังทำไม่ได้ หน้าที่ของอาจารย์มีแค่สอนนักเรียนตามหลักสูตรที่กำหนดมา ไม่สามารถทำอะไรนอกจากนี้ได้ มันทำให้ตัวของอาจารย์เจ็บใจอยู่เหมือนกัน ที่ทำได้แค่เฝ้ามองความเป็นไปของนักเรียน แต่ในครั้งนี้อาจารย์จะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอนั้นสอบผ่านและจบไปพร้อมเพื่อนๆ เธอไม่ต้องเชื่อในตัวอาจารย์ อยากให้เธอเชื่อในตัวของตัวเอง ว่าเธอนั้นสอบผ่านแน่นอน เพราะงั้นเรากลับไปสอบกันเถอะ แต่เธอเซล่าครับ บอกว่าคงจะไม่ได้หรอก เพราะดูจากเหตุการณ์ทุกอย่างที่เธอทำมาแล้ว เราก็เลยหาข้ออ้างให้น้องครับ เอ่อ ข้ออ้างเหรอ เธอก็แค่เครียดมากจากการสอบจนจุดเทียนภาวนาแล้วก็ไฟไหม้บึ้มๆ โอเค ข้ออ้างนี้เยี่ยม ไป ไปได้เลย พวกเราครับได้กลับมาสอบอีกครั้งหนึ่ง โชคดีครับที่ไลไปเกลี้ยกล่อมหรือว่าไปโวยวายก็ไม่รู้ครับ จนก็ได้สอบทีมสุดท้ายนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสอบอยู่พอดี เหมือนว่าตัวของเธอเซียนาครับ จะลืมปืนไว้ แต่คุณแม่ครับก็เอามาให้เธอ เพราะกะไว้แล้วว่าเธอลืมแน่ๆ แล้วก็ได้พูดให้กำลังใจเธอครับ ว่าการสอบครั้งเนี้ยมันต่างออกไป เพราะมันไม่ได้ยาก เธอก็ยังมีเพื่อนที่เต็มไปด้วยฝีมือ แล้วก็ความสามารถคอยช่วยเหลือเธอ ไม่ว่าเธอจะล้มกี่ครั้ง พวกเขาก็จะดึงเธอขึ้นมา อีกอย่าง ก็มีผู้บัญชาการมากความสามารถคนนี้ด้วย วางใจได้เลย ดูเหมือนว่าการสอบครับจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองครับ อย่างไร้ที่ติเลย ในเวลาไม่นานครับการสอบก็จบลง ตอนนี้ครับก็เป็นพิธีจบการศึกษา หน้าของนักเรียนที่ตอนแรกก็บูดบึ้งนะ ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ตัวเราครับตามหามาเซียน่าอยู่ ไอบอกว่า อ๋อ ตัวอาจารย์อยู่ห้องเรียนอะ เรามาหาดูดิ ในขณะนั้นครับ เธอก็ส่งข้อความมาหาเราเหมือนกันบอกว่ามีเรื่องจะคุย เดี๋ยวรออยู่ห้องเรียน เหมือนว่าตอนนี้ครับ ตัวเราจะมีหลายคำถามเลยที่รอคำตอบอยู่นะจากเธอ เราไปที่ห้องครับ ก็เจอมาเซียน่าอยู่ เธอก็รู้ครับว่าเรามีคำถามมากมายที่รอคำตอบ เธอบอกว่า ไม่ว่าจะถามอะไรมา เธอจะตอบเราทุกอย่าง ข้อแรกครับ เรารู้เรื่องเกณฑ์ของผู้บัญชาการละ จากที่นักเรียนบอกเรามา คือว่าต้องเป็นคนที่ไม่เคยขึ้นไปบนผิวดินมาก่อน ซึ่งตัวเราครับ ไม่ควรจะถูกเชิญมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จริงไหม ต้องมีคนจงใจส่งมา ขอเดาว่าเป็นเธอ และใช่จริงๆครับ ตัวมาเซียน่านั้น เปลี่ยนชื่อคนที่เชิญเป็นตัวเรา แต่ว่าทำไมกันนะ ตัวเธอจึงถามว่าตั้งแต่ที่เรามาเนี่ย หลังจากเห็นการสอบแล้วรู้สึกเป็นยังไงมั่ง กับโรงเรียนเนี่ย เอาจริงๆไหม มันไม่ต่างอะไรจากห้องทดลองเลยนะเว้ย มันไม่ใช่โรงเรียนอะ มาเซียน่าครับก็คิดเหมือนกัน ทั้งจับตามองว่านักเรียนจะแก้ไขปัญหายังไง ให้ไปทำภารกิจเสี่ยงๆ ดูว่าการใช้อาวุธมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ทุกอย่างมันคือการทดลอง ซึ่งใช้นักเรียนเป็นตัวทดลอง ก็จริงอยู่ที่บอกว่าเป็นโรงเรียน เพราะนักเรียนอะที่อยู่ในที่นี่ก็ได้รับความรู้กันหมด แต่มันจะมาทดลองแบบนี้มันไม่ได้เปล่าวะ ตัวมาเซียน่าครับ บอกกับเราว่าสักวันหนึ่งเธอจะทำให้สังคมได้รับรู้เรื่องที่แต่ละวันนักเรียนต้องเจออะไร แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ในตอนนี้เธอยังแข็งแกร่งไม่มากพอที่จะแข็งข้อใส่สักวัน ถ้าเธอหายไป เธอก็อยากให้ตัวเราได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงดึงตัวเรามามีเอี่ยวด้วย เธอก็ได้ขอโทษเราครับกับการกระทำของเธอ แต่ถ้าไม่มีเรา เธอก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะทำยังไงต่อ เธอรู้อยู่แล้วครับว่าตัวเรานั้นใจดีกับ Nikke มาก เธอเชื่อใจเรามากๆครับ ถึงขนาดบอกเรื่องราวที่เธอจะทำในอนาคตด้วย เราจึงได้ทำข้อตกลงกับเธอครับว่า ต่อไปเธอห้ามปิดบังอะไรกับเราเด็ดขาด ต้องบอกทุกเรื่องที่เธอรู้ ซึ่งตัวเธอครับก็รับปาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับคือเธอห้ามหายตัวไปไหนเด็ดขาด โอ้ นี่มันคำพูดบอกรักชัดๆ และในที่สุดครับเทอมใหม่ก็เริ่มขึ้น ไอ้เชี่ย เร็วชิบหายเหมือนชีวิตจริงเลย แต่ในห้องเรียนครับ ก็ไม่มีวี่แววของเธอเซน่าเลย น้องๆก็ใจเสียครับ กลัวว่าเธอจะสอบตก แต่ที่ไหนได้ครับ นางมาสายเว้ย เออ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะ ต่อจากนี้ก็อยากให้ทุกคนอ่านเองครับ เพราะว่าผมไม่สามารถสื่ออารมณ์ในช่วงนี้ได้จริงๆ มาเซียนาครับได้ไปหาเอเธอร์ที่ห้องวิจัย มาเซียนาถามว่าช่วยเธอทำไม ทั้งการเชิญผู้การที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ ทั้งการวางเพลิง โดยรวมแล้วเธอควรจะโดนเรียกไปคุยด้วยซ้ำ แต่เอเธอร์ก็ช่วยเธอไว้ เอเธอร์บอกว่าแค่เธออยากทำเฉยๆอ่ะไม่มีอะไร แต่สิ่งที่คุณแม่ไม่ปลื้มครับก็คือนางอ่ะไปบอกกับเทอร์เซนาเรื่อง reset นี่แหละ นางก็บอกว่าเทอร์เซนามาถามนาง นางก็เลยตอบตรงๆไปตามภาษานักวิจัยเฉยๆแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอครับก็คือเธออยากรู้ว่าเทอร์เซนาจะผ่านมันไปได้หรือเปล่า แล้วก็จดบันทึกผลเอาไว้ตามภาษานักวิจัยโรคจิตอะนะ เธอครับก็ได้เตือนกับมาเซนาว่าสิ่งที่เธอทำลงไปอะคิดว่าเธออยากแค่ทรมานนักเรียนเล่นๆหรือไง ไอ้พวกทางคนใหญ่คนโตอะมันสั่งให้เรามีหน้าที่แบบนั้น ทั้งเธอที่เป็นอาจารย์และตัวฉันที่เป็นนักวิจัย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เพื่อนกัน แต่ก็ไม่ใช่ศัตรู ทำตัวเนียนๆเข้าไว้ ไม่งั้นถ้าพวกนั้นจับได้ว่าเธอต่อต้านทุกอย่างมันก็จบหมด และเหตุผลจริงๆที่เธออยากช่วย เพราะว่าตัวเธอสนใจในตัวมาเซียนา เพราะว่าตัวของมาเซียนาถูกออกแบบมาเพื่อเป็นอาจารย์โดยเฉพาะ ตัวของเอเธอร์ก็เลยอยากรู้ว่ามาเซียนานั้นจะทำยังไง เมื่อนักเรียนของเธอตกที่นั่งลำบาก และอยากรู้ขีดความสามารถในฐานะอาจารย์ของเธอด้วย ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับ ตอนแรกก็กะว่าจะมาเล่นแบบ <laughs> ในเรื่องใสๆ ไอ้เชี่ยที่ไหนได้ ตับกูแตกอีกแล้ว สัตว์เอ้ย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ และขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วย สวัสดีครับ